สกิลหลักๆที่ Jakkaphat ใช้เล่น สกิล K รูกุยต้า มาโร โมโค สกิล K มีด้วยกัน สอง หมวด หมวด อี พี กับหมวด เอช พี หมวด อี พี ฟื้นฟู อี พี สาม หน่วยทุกๆ หนึ่ง วิ สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ หน่วย หมวด เอช พี เมื่อกดใช้จะดึงหลอด อี พี มาเพิ่มหลอด เอช พี เพิ่ม ห้า หน่วยทุกๆ หนึ่ง วิ สกิลรูกูเอตาเมื่อสังหารจะได้รับ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สูงสุดที่ ห้าสิบ เอช พี สกิลมาโร่เพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่ติดสถานะ mark จะโดนความเสียหายเพิ่ม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลโมโคแสดงศัตรูที่โมโคยิงให้ทีมเห็นเป็นเวลา ห้า วินาที แบบปลุกพลัง หากศัตรูถูก mark และเคลื่อนไหว mark จะอยู่นานขึ้น สูงสุด หกจุดห้า วินาที สกิลที่เอ่ยมาทั้งหมด Jakkaphat จะใช้เล่นกับ sniper คู่ใจ